เมื่อก่อนนี่นะครับ เขาเรียกว่านะครับ ว่าคนไปทำธุรกิจเทาเนี่ย
ครับ
จะไม่ออกหน้าทางการเมืองออกหน้าทางการเมืองนี่น้อยมาก
ใช่ฮะ ต้องเงียบๆครับ
แต่ปัจจุบันนั้นแข่งกันออกหน้า เหมือนกับการขายตัวของนักการเมือง
ครับ
เมื่อก่อนจะถูกประนามหยามเหยียด ยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นแฟชั่น <laughs> ก็คือหมายความว่าไม่มีการถือสา มันยุคสมัยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
ครับ
ยุคทันยุคผมเนี่ยคนยังในสภาเนี่ยนะครับคนยังมีอาการกันอยู่แต่ปัจจุบันกลายเป็นเรื่องปกติ ทีนี้เนี่ยนะครับตอนที่ทำรัฐธรรมนูญปี 40 นั่นนะ
ครับ
หัวข้อใหญ่เนี่ยนะครับชูธงเรื่องการปฏิรูปการเมือง ต้องการให้ได้นักการเมืองที่มีคุณภาพ
ครับ
มีความซื่อสัตย์สุจริต แต่ว่าถ้อยคำนี้เรามีไว้สำหรับการพูดเท่านั้นนะ
ครับ
พอการกระทำจริงๆนั้นเนี่ยพรรคการเมืองก็มีความประสงค์ที่ต้องการ คะแนนเสียง เอาแม้ว่าเอาในแบบพรรคประชาชนเอา เนื่อนพยายามคัดคนนะครับก็เป็นพรรคเดียวนะครับทุกคนก็ยอมรับว่าไม่มีการซื้อเสียง
ครับ
เอาปรากฏว่าในเขตเดียวกัน2 ครั้ง ชลบุรีเอา
งูเห่าอะ
ก็นี่ไงมาตรฐานเห็นไหมคือมันเราเดินมาถึงจุดนี้เหมือนกัน ตอนหาเสียงว่าต่อไปจะไม่ไปอีกแล้ว นี่ครั้งที่3จะไปพูดยังไงอ่ะ เห็นไหมคือณขณะนี้เนี่ยนะครับคือทุกอย่างเนี่ยมันย้อนถอยหลังมาไกลมากนะ
ครับ
ในยามที่บ้านเมืองมันอยู่ในสภาพแบบนี้ผมก็วาดหวังนะ ว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย ซึ่งนะครับถ้าไม่มีการทำอะไรกันเลยนะ
ครับ
จะเป็นการเลือกตั้งที่ใช้เงินกันอย่างมโหฬารมากที่สุด ซึ่งเนี่ยนะครับเงินที่ใช้ในการเลือกตั้งก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเงินเทาเป็นเงินดำทั้งสิ้น
ครับ
เงินขาวเนี่ยนะครับไปขายพวงมาลัยมาคงไม่มีใครจะ <laughs> มาลงเลือก
มาจ่ายขนาดนี้
มาจ่ายนะครับทีนี้เนี่ยนะครับจะมีเงินไปซื้ออำนาจได้อำนาจก็ไปหาเงิน
ครับ
และภายใต้เนี่ยครับความหายนะของชาติบ้านเมือง
ครับ
แล้วเราก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากมากครั้งที่แล้วว่าหนักนะแต่ครั้งนี้จะหนักกว่า
ครับ
ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละครั้งก็มีรูปแบบ แต่ว่ามันจะไม่หนักเท่ากับครั้งต่อไป เพียงแต่ว่า นะครับบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นะครับว่าจะมาตกลงหรือสัตยาบันอย่างไรแต่ผมก็ดูว่า ยากมากที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อการเมืองที่มันมีต้นทุนอย่าถามหาเรื่องความสุจริต
ครับ